แปลงเกษตรกรรมในเขตปฏิรูปที่ดินของพี่กนกวรรณป้อมสิงห์ ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรบุรี ได้จัดตั้งเป็นศูนย์การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรบุรี โดยในพื้นที่ 25 ไร่ พี่กนกวรรณทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่
ได้รับครองที่ดินปฏิรูปที่ดินสปก.ผืนนี้ ให้เราเนี่ยได้เกิดความภาคภูมิใจที่ ได้สืบทอด เขาเรียกอาชีพของเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะตอนนี้ที่มีเยอะคือฝรั่งกิมจูและหน่อไม้กิมซุง แล้วก็จะมีเสริมโดยมีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ามะละกอ มีมะนาวแล้วก็กาแฟโรบัสต้าค่ะสปก.เนี่ยส่งเสริมมากให้ความรู้ ตั้งแต่ดินขึ้นมาเลยจ้ะคือส่งเสริมเรื่องการใช้ทำเกษตร แบบทฤษฎีใหม่คือให้เราใช้พวกปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพพวกนี้มาช่วย เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับเราค่ะ แล้วก็ยังมีแจกกิ่งพันธุ์จะเป็นกิ่งพวกมะม่วงกิ่ง อย่างหน่อไม้นี่ก็ได้นะคะเป็นฝรั่งหน่อไม้กิมซุง แล้วก็พันธุ์ทุเรียนเนี่ยมาเสริมด้วยค่ะทุกอย่างที่ปลูกในไร่เนี่ยจะเป็นมะละกอหน่อไม้มะนาวฝรั่งกล้วยพี่เอาไปหมดเลยนะไปขายด้วยกัน
ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเป็นในเรื่องของฝรั่ง แช่บ๊วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของในปี 2564 นะคะสปก.เพชรบุรีก็ได้ จัดทำแผนในการที่จะแปรรูปนะคะภายใต้โครงการ ส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะในเรื่องของการนำหน่อไม้นะคะมาแปรรูปเป็นแหนมนะคะเพื่อสร้างมูลค่าแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
แปลงเกษตรผสมผสานของพี่กนกวรรณนับเป็นตัวอย่างของการตามรอยศาสตร์พระราชา เกษตรกรสามารถอยู่ได้อย่างพออยู่ พอกิน ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเพียงไม่กี่ชนิด แนวทางนี้จึงเป็นดั่งเข็มทิศนำชีวิต เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤต และอยู่บนพื้นฐานการพึ่งพาตนเอง โดยมีสปก.อยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินตลอดไป